ลูฟี่ ลูฟี่
是这个落飞机他的颜色是也
这个那么奇怪。
ดูอีกทีครับ เหมือนเสาจริงๆครับนี่ฮะเห็นไหม สาวน้อยแต่งตัวน่ารักเลย <laughs> MR.DRIVER ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำเสาหินพญานาคที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับผม นะครับ แล้วก็ด้านหลังเรานี่ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำของวัดถ้ำพญานาคนะครับ ก็จะมีเป็นปลาเป็นอะไรเยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็มีสะพานเดินข้ามไปนะครับ ฝั่งโน้นน่าจะเป็นพระธาตุนะครับ ฝั่งโน้นนะ น่าจะเป็นพระธาตุ เดี๋ยวเรา เดินข้ามไปดูนะครับ นี่จะเป็นทางเข้านะครับ ทางเข้า นี่ครับ ยินดีต้อนรับสู่ถ้ำเสาหินพญานาค นะครับ ก็จะเป็นสะพานเดินข้ามไป ไปครับ ไปกันเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวดูปลาก่อน อันนี้ก็จะมีปลาเยอะเลยครับ ปลา นี่ครับ วิว บรรยากาศนะครับ มีภูเขาอยู่ด้านหลังนะครับ ปลาเยอะเลย เดินไปเรื่อยครับ ฝั่งนี้ก็มี ตอนนั้นก็จะเป็นจุดให้อาหารให้อาหารปลาอีกที่หนึ่งนะครับ เราจะให้ตรงนี้ก็ได้นะฮะ นี่ครับ มี ส่วนมากจะเป็นโอ้ปลานิลตัวใหญ่มาก เห็นไหมครับ เนาะ ตัวใหญ่มากๆครับ นี่เลย ดู ดูมันอ้าปากที่จะกินอาหารนะครับ ดูเลยดูเลย สุดยอด นะครับ เดี๋ยวเดินกันไปต่อครับ เดินไปตามสะพานเนี่ยครับ มีคนมาให้อาหารปลาเยอะเลยครับ มาเที่ยวกันเยอะนะครับ ช่วงนี้เป็นวันหยุดนะครับ หยุดยาวสามวันนะครับ คนมาเที่ยวเยอะนะครับ
ลูฟี่ ลูฟี่
这个落飞机它的颜色是
这个鱼怎么那么奇怪啊？
ต่างชาติก็มี ดูดิครับโหสุดยอดดูปลา เดี๋ยวเราเดินไปต่อครับ เดินไปต่อเดินไปต่อ ข้างบนน่าจะเป็นถ้ำน่าจะเป็นถ้ำนะครับ เป็นสะพานเหล็กให้เดินข้ามน้ำนะครับผม วัดถ้ำเสาหิน อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ ก็จุดตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ วัด ถ้ำลิงนะครับถ้ำลิงจะอยู่ทางโน้นนะครับถ้ำลิง อยู่ฝั่งโน้นนะครับถ้ำลิงนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดถ้ำเสาหินนะครับ นะฮะโซนนั้นเป็นโซนของถ้ำลิงนะครับ ที่มีลิงเยอะๆนะครับ จะไปกันต่อครับไปดูว่ามีอะไรนะครับผม สาวน้อยแต่งตัวน่ารักเลย <laughs> เดินมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้จะน่าจะมีเป็นเจดีย์องค์เล็กๆนะครับ เห็นอยู่ไกลๆตะกี้นะครับ นี่ โห ข้างบนนี้ โอ้โหทางขึ้นไปครับ สุดยอดเลย ทางขึ้นไปนะครับ ไม่รู้ว่าขึ้นไปไหนน่าจะเป็นถ้ำนะครับข้างบนนี้ ก็คงจะยังไม่ขึ้นไปครับมาดูทางนี้ครับ โอ้นี่ครับทางนี้ ทางนี้นะครับ จะมีเป็น นี่ครับ บำรุงถ้ำ ก็จะมีเป็นถ้ำนะครับถ้ำเล็กๆแล้วก็มี เป็นพระพุทธรูปนะครับ อยู่ด้านใน นะครับผม ครับด้านในนี้มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวขอเดินเข้าไปดู ไอ้เล็กๆนี่ มีอะไรอีกไหมครับ อ๋อไปต่อไม่ได้แล้วครับ ไปต่อไม่ได้แล้วครับตันแค่นี้นะครับ นี่ครับ จะมีถ้ำอยู่ตรงนี้นะครับผม ถ้ำตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีมีทางไปอีกนะครับทางนี้ เดี๋ยวเดินไปดูครับว่ามีอะไรอีก ก็จะมีเป็นพระพุทธรูปนะครับ พุทธรูปอันนี้ปา ทางไปถ้ำน้อย นี่นะ ถ้ำน้อย เดินไปดูครับ ถ้าไม่ เดินสูงแบบปีนจนเนื้อบาปก็แรงก็ก็ไปครับ เดินไปดูนะครับผม เดินไปดูเดินไปดู แต่ก็ต้องเดินระวังหน่อยนะครับ น่าจะลื่น มีตะไคร่น้ำนะครับน่าจะลื่นนะครับ ตอนเช้าหมอกลงเนี่ยน่าจะขึ้นลื่นอยู่นะ เดินไปดูครับเดินไปดู ปึ๊บ ถ้ำน้อยอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อตรงนี้เหรอ ตรงนี้ถ้ำน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับถ้ำน้อย เห็นแล้วครับ นี่นะครับ ตรงนี้ มีอะไรไหมข้างใน ดู อ๋อ ก็จะมีเป็นถ้ำเข้าไปนะครับ เป็นถ้ำเข้าไปมืดๆนะครับผม นี่นะ มีพระพุทธรูปวางอยู่ ด้านนอกนะครับ นี่ครับ อ่างเก็บน้ำ วัดถ้ำเสาหินอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับแล้วก็ วัดจะอยู่ด้านบนนะครับด้านนอกนะครับด้านหลังก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับผม ด้านนี้ก็คงจะไม่มีอะไรละมั้งครับ เนาะ นะดูภูเขาสิครับ เห็นไหมครับ เป็นภูเขาหินนะครับ ดูฝั่งโน้นนะครับผม ครับก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ จบคลิปด้วยอ่างเก็บน้ำวัดถ้ำเสาหิน อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับผม นี่ครับทางเดินแบบนี้เลยนะครับถ้ามาเที่ยวต้องเดินระวังหน่อยนะครับลื่นได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณนะครับผมไปแล้วครับ